อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมาแอบดูก่อนแอบดูก่อน <laughs> เออ เราเราหลงงานเราหลงงาน <laughs>
ใครใครใครไปบ้าง นุ๊ก ธนดล
อะ
นุ๊ก ธนดล
<laughs> เราเราหลงงานก่อนเราหลงงาน
ลงงาน
<chuckles>
หลงงานเลยเหรอ
เราว่าตกใจ <chuckles> เออ
ให้ดูไปก่อนแล้วกันนะพี่ตูมเนาะ
ตามไปเออเออ
หล่อเลยอ่ะพี่ตูม
รอรอเลย
เหรอ เราต้องดูภาพของพี่ตูมของเรียวพี่ตูมเรียวแค่ไหนวะ
เออ อันไหน
เออผมทำไมดูสว่างกว่า
เออไม่รู้ว่าพี่ต้อมมาดูสว่าง
ก็คือไม่ไม่ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ปรับหรืออะไรนะ
อ่ะผมปรับหน้าจอเลยมั้ง
อ๋อเหรอ
เออ เดี๋ยวขอเช็คเช็คเออยืนกันแบบ สวยๆ <chuckles> มีนุ๊ก ธนดลมีนุ๊ก ธนดลเออโอ้โหทับทับหมู่ทับหมู่
ดูไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
<chuckles>
นะครับ
โหนี่มีตากล้อง
เราตัดอีหยังเจ้านี่ ใช่นุกไปนุกไปแหละวันนี้นุกน่าจะเดินทางมาจากญี่ปุ่น
เออ <chuckles>
ได้นะ
เออ
ใช่ กำลังจัดแบบระเบียบแฟนคลับอยู่เพราะว่าเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่สนามบินมาบอกว่า
<laughs> เอออยู่ตรงกลางดิเออเข้ามาเข้ามา
ทุกคนพี่matoom live อยู่นะครับฝากติดตามแกได้นะ
<chuckles> แต่แต่ไฟไฟไม่ค่อยมีเหรอเฮ้ยของพี่ต้อมชัดกว่าว่ะ
จริงเหรอ เออ
เอาจริงของพี่ต้อมชัดกว่านะ
ผมก็ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรนะไม่ใส่ฟิลเตอร์อะไรนะพี่ตูมมาไหม
เดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ดเล่นกันดีกว่า
อ๋อไม่น่าจะเกี่ยวนะพี่ตูม
เช็ดเล่นกัน อ่ะเช็ดเล่นก่อนเช็ดเล่นก่อนมาแล้วมาแล้ว
มารอใครต้องมา หาฮีจุนนะครับแต่ว่าไม่รู้
ต้องชัดแจ๋วเลยเนี่ย
มาเจอนุกพอดีก็เลยแบบขออนุญาตถ่ายนุกให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะ มาเจอนุกหน้าโดนพอดีก็เลยแบบขออนุญาตแบบถ่ายให้ดูก่อนนะครับ
<laughs> <chuckles> อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อปักนี่นะจ๊ะ <chuckles> เออน่ารักน่ารักอยู่กับ บรรดา เอฟ ซี นะเล่นเล่นนะ <chuckles> น่ารักน่ารัก พี่ตูมเติมยังครับยังเลยครับ เออน่ารัก <chuckles> อีกรอบอีกรอบ <chuckles> มาสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เออน่ารักน่ารัก <chuckles> <laughs> <laughs> และอากาศวันนี้ไม่ค่อยดีด้วยนะจริงๆวันนี้อบอ้าวนิดหนึ่งนะทุกคน อบอ้าวอบอ้าวนิดหนึ่ง
ดูนุ๊ก ธนดลรอไปก่อนนะ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ โอเค นะครับคือบรรดาแฟนคลับนะครับเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับนุ๊กปายนุ๊กปาย
โอ้ดู นะเขายังไม่เนือง
เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับ
ร้อนนิดนึงพี่ร้อนร้อนนิดนึงวันนี้ฝนตกอบอ้าว
มาก ในบรรดาคนที่มารอกัน
ทำอะไร <laughs> อ่ารถมาแล้วรถมาแล้วบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายแล้วครับ
ไปละพี่โดม
เออบ๊ายบายแล้ว
พี่โดมนิ่งไหมของก๊อฟแน่นิ่งนะ
นิ่งเลยครับ
นี่เดิมเหมือนเดิมเนาะ
นิ่งเลยครับดีก็เอ้ยดีกับผมแล้ว
ใช่ไหม จริงเหรอพี่โดม
เออ ต้องดีกับผมแล้ว
ตลกแล้ว โอเค ส่งน้องไปแล้วนะครับ
<laughs> น้องนุกนะน้องนุกน้องนุกเออน้องนุกปายนะฮะเผื่อถ้าใคร
นุกนุกไม่ใช่ปลาย
<laughs> นุกปายไงนุกปาย
อ๋อ
คู่กันนะครับ <laughs> น้องนุก
โอเคโอเค
<laughs> ขึ้นรถไปแล้วขึ้นรถไปแล้วนะฮะ
เอาไปไปดูก่อนก็ได้ละ ไปดูตามนี่เลยช่วงรอช่วงรอ
จริงๆเราจะมารับน้องปลาหมึกนะน้องฮีจุนนะแล้วก็มีจังหวะเจอน้องนุกพอดีนะฮะเจอน้องนุกพอดีแล้วก็เป็นบรรดาพี่พี่
ใช่คนช่วงรอนะครับ
เอฟ ซี นะ เพียบเลยน่ารักแล้วก็น้องนุกก็เต้นเมื่อกี้นะ
แยกหาเพื่อนดู
เต้นประกอบเพลงนะเมื่อกี้เขาอัดเพลงแต่เสียงเพลงเขาเบานิดนึงเบานิดนึง
ช่วงรอ ช่วงรอช่วงรอ ขึ้นรถตู้ไปละ
เราไม่ได้ยินนะแล้วก็
โอเคไปแล้วเรียบร้อยโอเค
ไปแล้ว มาเขาเรียกมอบความสุขให้
อ่ะหลังจากเจอ
เอ อ
อ่ะไปละ
ความสุขนี่ซูมเลยนี่เออ เปิดกล้องนะ